แล้วก็มา
ขายต่อ
ไม่มีอะไร
ขายต่อให้ใครไม่รู้รู้จักในเฟซใน
แล้วก็เราให้ยึดเนี่ยแล้วอย่างหนึ่งพอวันนั้นยึดปุ๊บเนี่ย
ส่วนหนึ่งแต่ที่เราเจอเนี่ยเราเจอตรวจสอบรถวันนั้นที่เจอที่ปั๊มเนี่ยตรวจสอบรถคันนี้ก่อนแล้วเจอแล้วเป็นรถของเราแล้วหนึ่งคันตำรวจดำเนินคดีได้ครับ ส่วนที่เหลืออีก2คันเนี่ยก็จะเป็นของจุฬากับของ ธัญญาครับ2คันซึ่งประสานไปหมดแล้วครับธัญญาก็มาเมื่อวานคุยกับผู้กำกับไปแล้ว
อะไรของจุฬากันนะ
จุฬาครับนี่ธัญญา
ติดกันเลยนะ
ครับ
อันนี้คือรถลักที่
อันนี้รับแจ้งความครับ
และส่วนที่สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ หัวม้อม ท่านผู้กำกับสภ.คลองหลวงนะครับทีมงาน จะมานำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การจับกุมแก๊งลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่สภ.คลองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงครับ คดีนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 17 เวลาประมาณ 1 นาฬิกานะครับ เจ้าที่ ชุดปราบปรามโจรกรรมรถของสภ.คลองหลวงได้ออกตรวจพื้นที่นะครับ ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกจำนงศักดิ์ศิริพัฒน์ และท่านพลตำรวจโท จิรพัฒน์ภูมิจิตรครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้สั่งการให้กวาดล้างเกี่ยวกับพวกแก๊งลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ ที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ประชาชนนะครับให้ความเดือดร้อน ซึ่งสภ.คลองหลวงเนี่ยก็ สามารถจับกุม แก๊งนี้ได้นะครับ สืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 17 เวลา 1 นาฬิกาเนี่ย ชุดสมจรของหลวงนะครับได้ตรวจ ไปถึง ปั๊มเอสโซ่บริเวณนวนครนะครับก็พบ เข้าไปด้านหลังปั๊มพบ รถ กระบะตู้ทึบจำนวน4คันแล้วก็ผู้คนจำนวนมากนะครับ อยู่ในมุมมืด ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ พอหลังจากผลการตรวจสอบพบรถกระบะ4คันตามที่ ตรวจยึดมาด้านหลังครับแล้วข้างในก็จะพบ รถจักรยานยนต์รวมทั้งสิ้น17คัน ครับ จึงได้เข้าไปการตรวจสอบ พบว่ามีแจ้งหายในเขตพื้นที่ ปทุมธานีคือคลองหลวงจุฬาพุทธน้ำจุฬาและธัญบุรีจำนวน3คันจึงได้จับกุมดำเนินคดีนะครับ ผู้ต้องหาทั้งสิ้น4คนนะครับ อีก4คนเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งมาด้วยกันซึ่งเราจะได้ขยายผลในการดำเนินคดีต่อไปครับ
ในส่วนของรถ เยอะอย่างเงี้ยครับ เรามีการตรวจสอบหรือยังหรือว่าอะไรยังไงครับผม
เบื้องต้นนะครับรถจักรยานยนต์จำนวน 17 คันเนี่ยเป็นรถที่ลัก ทรัพย์มาจำนวน 3 คัน อีก 14 คันเบื้องต้นตรวจสอบแล้วนะครับเป็นรถค่อนข้างใหม่และอยู่ระหว่างติดไฟแนนซ์อยู่ ซึ่ง ตอนนี้กำลังได้ตรวจสอบที่ไฟแนนซ์ว่า เบื้องต้นทราบว่ายังไม่มีการแจ้งหายนะครับจะได้ติดต่อทางไฟแนนซ์มา ร้องทุกข์ต่อไปครับ
ผู้ต้องหาที่จับกุมได้ครับรับสารภาพว่าจะกำลังจะขนรถนี้ไปที่ไหนครับอย่างไรครับ
ก็ได้รับคำสั่งให้ขนรถเนี่ยไปส่ง ที่จุดนัดพบบริเวณภาคเหนือนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งพอไปถึงแล้วก็จะมีการติดต่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ค่าจ้างก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตามที่แจ้งนะครับก็ค่าจ้างในการขนส่ง โดยปกติก็ตามระยะทางนะครับก็อยู่ที่คันละ 1,000 ถึง 1,500 บาท
โดยการสืบสวนเนี่ยคาดว่า แก๊งเนี่ยครับ เครือข่ายเนี่ยทำมานานหรือยัง
จากพฤติการนะครับก็น่าจะทำมานานเป็นระยะเวลานานแต่ ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจ สืบสวนกำลังสืบสวนขยายผลเพื่อจะเชื่อมโยงไปสู่กระบวนการผู้สั่งการ นะครับโดยมีการสั่งการมาจาก นางสาวกัญจนาเนี่ยซึ่งเป็นผู้สั่งให้ ผู้ต้องหาแต่ละคันเนี่ยนำรถไปรับรถเพื่อนำไปส่งที่หมาย
อืม
คนร้ายเนี่ย ได้นำรถจักรยานยนต์ขึ้นไว้บนรถกระบะทึบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำแพ็คน้ำพวกนี้ มาปิดที่ด้านท้ายอีกทีหนึ่ง แล้วก็แพ็ค ให้แน่นหนาเพื่อให้ยากแก่การ ยกลงนะครับในการตรวจสอบเป็นการอำพรางไม่ให้เจ้าที่ตำรวจ ที่อยู่ด่านตรวจหรือที่มาตรวจสอบพบเห็นรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมา
อืม
นะครับแล้วแต่ขนาดของรถนะครับแต่ระดับมาตรฐานคือ6คันได้นะครับลักษณะการเรียงรถนะครับจะใช้การตั้งขึ้นครับแล้วเอาล้อหน้านะครับใช้ของเกี่ยวนะครับ ใช้ของเกี่ยวหรือเชือกมัดแล้วแต่โยงกับนะครับเดี๋ยวผมพาโครงเหล็กถูกไหมครับจะโยงไว้นะครับเพื่อห้อยทำให้ เขาเรียกประหยัดพื้นที่ในการที่ขนส่งครับและช่วงหลังในช่วงนี้ประมาณนี้นะครับจะแพ็คน้ำตั้งสูงขนาดนี้สูงชนและใช้แรปห่อซีลไว้นะครับเพื่อให้ตำรวจยากในการที่ขนลงมานะครับทุกคันจะเหมือนกันหมดในการจัดทำครับ ติดประตูใช่ติดประตู ตัวผู้ต้องหารถทุกคันนะครับ จะใช้การซีลนะครับซีลที่ตัวข้อนี่ครับซีลไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นมันท้ายรัดนะครับแล้วพูดง่ายว่ามันจะทำให้ยากในการที่ตำรวจจะเข้าตรวจสอบคือถ้าตรวจสอบต้องตัดทิ้งนะครับเลยทำให้ตำรวจทั่วไปหรือการตรวจสอบเบื้องต้นจะไม่สามารถชัดเจนได้เหมือนกับการที่ต้องไปเปิดดูครับ
อื
หายไปแล้วนะครับ ส่วนคันนี้เป็นของสภ.จุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งได้แจ้งหายไว้ที่จุฬา แล้วคันนี้ก็คือแจ้งหายไว้ที่สภ.ธัญบุรีนะครับ ซึ่งจะได้ประสานทาง เจ้าที่ตำรวจสภ.ที่เกี่ยวข้องมา รับตัวที่นี่ต่อไปครับ ซื้อรถมา ได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะเอามาขายโดยมีเอกสารแนบเพื่อ สะดวกในการ ตรวจสอบของเจ้าที่ตำรวจนะครับ จะได้ผ่านด่านได้ครับ จะมีเอกสารแนบอย่างนี้เลยนะครับ รถถูกต้องครับ
ระวังระวังนะเจี๊ยบ
ใช่ไหมไปตากทุกคันเลยใช่ไหม ไปทางที่ตากใช่ไหม ชายแดน
แน่นเพราะว่าพี่ใหญ่คนเดียว
วันนี้ทำงานก็ต้องผิดพลาด
เองให้ของมึงไงกองให้หมดเลย